คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีนะคะ เพราะว่าหลายท่านยังงงอยู่ว่า เอ๊ะ เดี๋ยวยื่นกองทุนประกันวินาศภัยหรือกบวหรือเอ่อเดี๋ยวจะต้องไปยื่นกรมบังคับคดี ทำไมแต่ละบริษัทมีความแตกต่างกัน อย่างนี้นะคะ เอเชียเดอะวันอาคเนย์ประกันภัยและไทยประกันภัย เอ่อปิดกิจการ ปิดกิจการโดยคปภ.เห็นชอบให้สั่งปิดนะคะ เพราะฉะนั้นบริษัทพวกนี้ถือว่าล้มละลายไปแล้ว พูดภาษาบ้านเรานะคะ ล้มละลายไปแล้ว ทีนี้หน่วยงานที่จะต้องชำระบัญชีแทนคือหน่วยงานของภาครัฐดูแลโดยกระทรวงการคลังคือกองทุนประกันวินาศภัย จะเป็นผู้มาดูแลรับผิดชอบ จ่ายหนี้ให้กับประชาชนนะคะ ทีนี้สินมั่นคงเนี่ยต่างจากสี่บริษัทนี้ที่ไปต่อคิวที่กองทุน เนื่องจากว่าสินมั่นคงยังไม่ได้ถูกปิดกิจการ ยังดำเนินธุรกิจปกติ แต่เนื่องจากว่ามีหนี้สินที่เป็นก้อนโควิดเนี่ยจำนวนมาก คือประมาณ สามหมื่น กว่าล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยยื่นขอฟื้นฟูต่อศาลว่าเฮ้ย ฉันเนี่ยไปต่อได้นะ ฉันมีอนาคตนะ พอร์ตรถยนต์หรือพอร์ตประกันอื่นๆ ฉันยังไปต่อได้ อย่าเพิ่งปิดนะ ขอให้ศาลเนี่ยรับคำร้องฟื้นฟู ขอฟื้นฟูกิจการ เราเลยต้องไปยื่นคำร้องสิทธิการเป็นเจ้าหนี้นะคะ ที่กรมบังคับคดี จะต่างกันนะคะ อันนี้เราไปรอรับเงินที่บรรเทาความเดือดร้อน จ่ายโดยกองทุนประกันวินาศภัย สี่บริษัทนั้นคือบริษัทเขาปิด แต่ของสินมั่นคงบริษัทไม่ปิด บริษัทไปต่อ เพราะฉะนั้นคำถามนี้แยกออกเป็นสองประเด็น หลายคนจะงงว่าเฮ้ยทำไมตรงนั้นตรงนี้ ก็บอกชัดๆเลยค่ะ ระหว่างบริษัทที่ปิดไปกองทุน บริษัทที่ยังไม่ปิดคือสินมั่นคง เขายื่นฟื้นฟูต่อศาล เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปที่กรมบังคับคดี การที่เรายื่นเนี่ยมีสามวิธีนะคะ หนึ่งคือเข้าเว็บไซต์กรมบังคับคดี เข้าไปกรอกรายละเอียดเพื่อที่จะ ชูจักรแล้ค่ะ ชูมือบอกว่าเฮ้ยเราเป็นเจ้าหนี้ของสินมั่นคง อันนี้ควรพูดภาษาง่ายๆนะคะ ทุกคนจะได้เข้าใจ อันที่สองคือไปที่กรมบังคับคดีหรือกรมพิทักษ์ทรัพย์ตามจังหวัดต่างๆบ้านเรา ถ้าในกรณีที่เราไม่เก่งเรื่องของออนไลน์ ก็ไปให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยได้ค่ะ อันที่สามคือไปเว็บไซต์สินมั่นคง เพราะว่าศาลเนี่ยให้สินมั่นคงทำเว็บไซต์เพื่ออำนวยความสะดวกกับเจ้าหนี้นะคะ เข้าไปกรอกรายละเอียดการเอ่อเป็นเจ้าหนี้ได้ อันที่สามคือไปสินมั่นคงสาขาสำนักงานใหญ่หรือใกล้บ้านเราก็ได้ให้เจ้าหน้าที่เขาแนะนำนะคะ ยื่นสินมั่นคงแล้วยังจะต้องยื่นที่ กรมบังคับคดีไหม ตอบได้ว่าต้องยื่นค่ะ เอ๊ะทำไมลิ้นพัน ขออภัยคลิปนี้ลิ้นพัน ตอบว่าต้องยื่นนะคะ ต้องยื่นใหม่ทุกท่านนะ จำนวน สามแสนห้าหมื่น รายโดยประมาณ ที่ยังไม่ได้รับเงินจากโควิด ต้องยื่นนะคะ สินมั่นคง